วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลือกไปเพราะใจบอก เลือกไปเพราะใจบอก แล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เพียงต้องการแค่ใครสักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย ในวันที่มันเหนื่อย ไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันล้มลง ที่ฉันล้มลง แต่จะอยู่ที่ตรงไหน ก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในและยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น เลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน บนเส้นทางที่ ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแตกต่างเหมือนกัน
สวัสดีครับพวกเรา Getsunova นะครับวันนี้ไหนๆเรามาเล่นแล้วเพลงแตกต่างเหมือนกันเมื่อกี้นะครับขอเล่นให้ฟังอีกสักเพลงหนึ่งครับผมเพลงนี้ชื่อว่าฤดูร้อนครับของ paradox ครับ
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันจะหลงทางอยู่กลางผู้คน ยิ่งสับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีทางเหมือนก่อน เหมือนเก่ากับเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีทางเหมือนก่อน เหมือนเก่ากับเธอ Oh, oh. บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจและความเศร้า ฉันจะหลงทางอยู่กลางผู้คน ยิ่งสับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีทางเหมือนก่อน เหมือนเก่ากับเธ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีทางเหมือนก่อน เหมือนเข้ากับเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีทางเหมือนก่อน เหมือนเข้ากับเธอ ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีทางเหมือนก่อน เหมือนเข้ากับเธอ เออเออ
โอ้โหมันมากสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดี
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 ครับสวัสดี
ครับอ่ะเดี๋ยว
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ดนตรีกันก่อนนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณนี่ด้วยมือเบสนะฮะ ชื่อ
คุณบอมครับ
พี่บอมครับ
คุณบอลนะครับ โอ้โห
สวัสดีครับพี่
เล่นได้แน่นมาก แล้วก็เสียงเบสใหญ่มากนะครับ สมกับตัวจริง
ชอบสี ชอบสีสายเขามากเลย
เอาเอาไมค์ออกนิดนึงแล้วกันนะครับ
ฮะ
เสร็จปุ๊บผมก็สะดุดขาไอ้สายไมค์อ่ะเดินข้างหน้านิดนึงไหม
ครับผมครับ
ได้ไหมครับระยะ โอเค โอ้โห มาสวัสดีเป็นทางการอีกทีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างครับ วันนี้เล่นถึงสองเพลงด้วยกัน เอ้ย เพลงเมื่อกี้นี่คือเป็นเพลงในโปรเจกต์ใหม่หรือว่าอะไรป่ะครับ
ไม่ครับ คือเป็นเพลง cover ที่เราเล่นตลอดทุกโชว์ของเราครับ
อ๋อ เป็นเพลง cover ที่ไปเล่นในโชว์นั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
อ่ะอันนี้มาพูดถึงเพลงแตกต่างเหมือนกันบ้างดีกว่านะฮะว่าตอนนี้กระแสเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็รู้สึกกระแสกำลังใช้ได้เลยครับผมพอดีว่าเรื่องฮอร์โมนนี้กำลังดังเลย
อืม อ๋อกำลังบวกกับเรื่องฮอร์โมนก็มาแรงนะครับตอนนี้
ใช่แล้วก็แล้วเพลงเราก็ปล่อยมาระยะหนึ่งแล้วหลายๆคนก็เริ่มฟังกันเริ่มมีคน
อืมฮึ
ขอมาทางวิทยุอะไรอย่างนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยครับผม
อืมอืมแล้วตอนแล้วตอนไปเล่นสดแหละครับ คนเป็นยังไงบ้างฮะ ก็
ก็โอเคนะครับเนาะ
คือแบบเต้นตามอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
เล่นตามคือคือพอเราพูดชื่อเพลงนี้ทุกคนก็จะเฮแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็เป็นเป็นเป็น sign ที่ดีครับผม
อ่าแสดงว่าวัยรุ่นนี่
โดยเฉพาะโดยเฉพาะมหาลัยครับแถวๆมหาลัยเนี่ยโอ้โห
โดยเฉพาะมหาลัยจะเดือดมากใช่ไหมฮะ
เหมือนเป็นเพลงของเขาเลยครับตอนนี้
โอ้ อ่าฮะ
อืม
อืมดีเลยนะครับ
แสดงว่าความนิยมนี่ก็ทั่วถึงไปถึงเด็กๆมหาลัยเหมือนกันนะ
โอ้แน่นอนแน่นอนเพราะว่านี่เขารุ่นนี้ต้องมหาลัยต้องมัธยมอะไรอย่างเงี้ยนะกำลังเดือดเลยฮอร์โมนกำลังพลุ่งพล่านเลยทีเดียวนะครับอ่ะ
ครับ
มีมีทัวร์เยอะไหมครับ
ก็พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเนี่ยพรุ่งนี้เราไปโคราชกัน
อ่า
เพิ่งกลับมาจากสมุย
อ่าฮะ
ก็ มาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ครับผมก็
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้สึกว่าอยากจะบอกทีมงานเราคือกวาดพื้นไม่สะอาดหรือยังไงครับ มันแพ้ฝุ่นหรือว่าไงฮะ
ครับคอนเซปต์ครับ
เอาออกก่อนดีกว่าอ๋อโอเคโอเคโอเคคอนเซ็ปต์ไม่ได้แพ้อากาศนะครับ
คอนเซปต์ ไม่แพ้ครับ
อ๋อโอเคโทษทีโทษที
คือเมื่อบ่ายเนี่ยผมเพิ่งเจอกับเขางานข้างล่าง
อ่าฮะอ่าฮะ เขากินข้าวอยู่
สักนิดนึงครับไม่ใช่งานรับรางวัล
อ๋ออ๋อ
นิดนึงครับ
อ่าฮะ
ว่ารับรางวัลอะไรมา
เออได้รับรางวัลอะไรมาบ้าง
เราก็
อ่าเดี๋ยว
รางวัลที่เราเพิ่งได้รับมาล่าสุดเลยอ่ะอยู่ตรงนี้เลยเป็น
ครับผมนี่นี่นี่อ่ะถือกันเองเลยครับเชิญครับ
รางวัล top download ครับผมของตึก gmm grammy เรานี่เองครับผมก็
จากเพลงอะไรครับ
ของเราเป็นเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ครับผม
อือหือเรียกว่าดังข้ามปีเลยทีเดียวนะฮะความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพอเราโอ้โหได้รับรางวัลด้วย
ผมก็โอ้โหยิ่งยิ่งเป็นรางวัลนี้เรารู้สึกดีใจมากนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเป็นการเป็น
อืม
top download เนี่ยมันมันไม่ใช่ว่า
อืม ใช่
มันมีคนจ่ายเงินมาเพื่อที่เราจะได้รับรางวัลนี้เลยอ่ะมันไม่ใช่เป็นการที่กรรมการหรือใครคนใดคนหนึ่งชอบอันนี้
อ่า อืมอืมอืม อ่าไม่ใช่การตัดสินเป็นความเป็นเป็นความเห็นของคนส่วนใหญ่
ใช่
แสดงว่าเขาชอบเขาถึงดาวน์โหลด
ทั้งประเทศอะว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่
อืม
เลยรู้สึกภูมิใจจริงๆอันนี้คือรู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับรางวัลนี้
อืม
แล้วหลังจากนี้อีกนานไหมครับกว่าจะมีซิงเกิลใหม่ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
อืม ครับ
จริงๆเราไม่น่าจะนานมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรามีเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยครับอัด
ครับ อือหือ
อืม
เสร็จแล้วแล้วก็แอบบอกได้ว่า เอ็ม วี ก็เสร็จแล้วครับ
อ้าวเหรอถ่ายมีไปแล้วเหรอครับ
จริงฮะ
ถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วครับถ่าย
โอ
เอ็ม วี ไป้แล้ว
แสดงว่าคุณพลนี่ซุ่มนะใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแอบ เดี๋ยวต้องแอบคว้าเบื้องหลังมาโชว์ก่อนนะเอ
<laughs> ได้แน่นอนครับผมแน่นอน
อถามถึงตอนนี้หน่อยครับเรื่องของการเวิร์กช็อปที่เคยไปกับพี่พลมานะฮะเอ่อความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นไหมได้อะไรมาเยอะไหมตรงนั้น
ครับ เยอะครับก็
อืม
คือเวิร์กช็อปนี้เป็นเวิร์กช็อปพัฒนาฝีมือการเล่นดนตรีของพวกเราเลยเลยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็
คือเรื่องเรื่องของการทั้งการเล่น skill การเล่น
ใช่ครับ
การ performance
ใช่ครับผมก็
อืมอืมอืม
เราก็ได้มีโอกาสไปเรียนรู้จากเวิร์กช็อปนี้แล้วก็ไปทัวร์กันมาเยอะเหมือนกัน หลังจากนั้นก็เห็นผลเรา
อืมอืม ก็คือเห็นผลเลยว่ามันมีความพัฒนา
ใช่คือที่เห็นชัดเลยเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตทีไรเนี่ย
คือสนุกกว่าเดิม
สนุกกว่าเดิมเยอะเลยครับใช่เล่นเล่นกันเป็นวงมากขึ้น
อืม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  คนอื่นๆล่ะครับเป็นไงบ้าง
ครับก็รู้สึกเล่นเป็นวงมากขึ้นนะครับมีความมั่นใจมากขึ้นพอเล่นด้วยกัน
อืมฮึ
อย่างนั้นแสดงว่าก่อนหน้านั้นน่ะคิดยังไงถ้าไม่ได้คิดแบบเนี้ยตอนแรกอะ
อืม
คือรู้สึกก่อนหน้านั้น
จำได้ไหมครับ
เออเออ
ก่อนหน้านั้นเราเหมือนว่าแบบเราต้องเล่นแล้วคนดูต้องสนุกด้วยเราถึงจะ
เออ
อืม
สนุกด้วย
อ่า
อ่
กันนะ
คือคาดหวังว่าจะเห็นคนดู
า ต้องมี feedback ก่อน
ใช
ส่งขึ้นมา
่
ใช่ใช่
ก่อนแทนที่เราจะส่งลงไป
อ่า
เอออันนี้น้องๆหลายๆคนต้องจำไว้นะครับว่าเราคือ entertainer เราไม่ใช่ไปดูคนดูนะเราเล่นให้คนดู
อืม
อ่าใช่
ดูเพราะฉะนั้นเราเราต้องส่งความสนุกลงให้หาคนดูก่อนแล้ว feedback เขาจะกลับมาให้เราสนุกยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะ
คือคือเหมือนเหมือนว่าบางทีเราไปเจอเวทีที่แบบว่าคนดูนิ่งๆเงี้ยคือเขาอาจจะสนุกก็ได้ครับข้างในแต่ละแค่เรา
อืมอืมอืม อ่าเขามันในมันในเออ
อ่าใช่แต่ว่าเราเราอ่ะอาจจะรู้สึกเสีย self กันไปเองอย่างเงี้ยคือแล้วเราพอพอหลังจากได้ไปฝึกกับพี่พลเนี่ยเขาก็เริ่มแบบสอนให้เราเข้าใจว่าจริงๆอ่ะ
อ่าฮะ เรื่องของจิตวิทยาอะไรบางอย่างด้วยใช่ไหมครับ
อ่า จริงๆเราสนุกกันแค่บนเวทีเนี่ยเขาก็สนุกแล้วข้างในมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเหมือนแบบ
อืมเขาก็สนุกแล้ว ต้องแสดงออกมาแบบนี้บางทีเขาเขาแสดงออกแบบด้วยความตั้งใจดู
กระโดดเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ครับ
ก็ก็นั่นก็คือความสนุกของเขานะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะต้องเล่นให้ข้างล่างเขารู้สึกแล้วเขาจะส่งกลับมาไม่ใช่ไปยืนรอข้างล่างไม่หนุกฉันก็ไม่หนุกอะไรอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ <laughs>
แสดงว่าตั้งแต่วิธีใหม่เนี่ยสนุกกว่าเดิม
ไม่ได้
สนุกกว่าเดิมเยอะ
ตัวเราเองก็รู้สึกดีขึ้น
แน่นอนครับ
ใช่ครับคือมั่นใจกว่าเดิมแล้วก็
กว่าเดิม
อืม
แบบตื่นเต้นทุกครั้งแล้วก็สนุกทุกครั้งที่ได้เล่นด้วยกัน
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งอีกอันนึงที่รู้สึกได้เลยก็คือเวลาเจอปัญหาหรือเจออะไรต้องเปลี่ยนสคริปต์ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
อืม อืมอืม มันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้
มันง่ายขึ้น เพราะอย่างอย่างที่เราไป Get and Go กันนะครับจะมีแบบพี่
ครับ
ครับ
พลอยู่ๆก็ให้ไปเล่นที่แมคโดนัลด์
อ่า
อีกวันหนึ่งก็ให้ไปเล่นที่ตลาด
อ่า คือทุกที่เป็นเวทีของเราได้
อืม
อ่าใช่คือแบบว่าอยู่ๆต้องปรับอยู่ต้องหาสคริปต์มาอย่างเงี้ยพอหลังๆเนี่ยบางทีไปเจอบางที่เขาแบบอุ๊ย
หมดครับ อืมอืม
เพลงที่เราเตรียมมามัน
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือในแต่ละพื้นที่อ่ะมันจะต้องเรียงสคริปต์ไม่เหมือนกันเพื่อให้เหมาะกับพื้น่ที่นั้นๆใช่ไหม
ใช
อืม
ครับ
แล้ว
อืม
บางที
แต่งานแล้วแต่อย่างนะครับเพราะแต่ละที่สถานการณ์มันจะมีอะไรให้เราต้องแก้ไขตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
อ่า อืมอืมอืมคือถ้าเราเล่นบล็อกเดิมไปเนี่ยมันจะไม่เข้ากับที่นั่น
ใช่ครับด้วย
บางที่เขาเอ๊ะเป็นที่กินข้าวก็อาจจะต้องเพลงช้าเยอะหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
อืมถามนิดนึงถามนิดนึงพี่พลไม่ได้ดูหรอก
ครับ
ดุไหม
โอ้
เออไหนลองพูดทีเออ
เมื่อกี้ออกมาแล้วออกเลยครับ
เขาได้ไม่ได้ดูพี่พลไม่ได้ดูบอกจริง
จริง ไม่จริงจริงๆที่ผมพูดเนี่ยผมนี่ผมไม่ค่อยโดนหรอกครับเพราะ
ครับ
เออ
ผมมือกลองแต่สองคนนี้มือกีตาร์น่าจะน่าจะพูดได้ดีกว่าผมอะ
อ๋อมือกีตาร์จะโดนหนัก เอาเหรออันนี้โยนขี้นะครับเนี่ย
ชัดเจนครับชัดเจน
เปล่าครับ
พูดใต้ผ้าไม่เป็นไรเขาไม่ว่าหรอกลองลองลองดูสิดุไหม
โยนนะ
ก็ก็ดุนะครับ
แล้วได้เรื่องดุเหมือนกันใช่ไหม
แต่ก็แต่ก็ทำให้ พัฒนาจริงๆครับ
นี่ไงออกสวยนี่เรียกอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็น
ออกออกแนวตบหัวแล้วลูบหลัง
คือตอนเออตะโกนแม่งดุเหลือเกินว่าแต่เขาทำให้เราดี อ่ะมือกีตาร์ด้วยกันเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็โหจริงๆตอน
เขาเคี่ยวอะไรเป็นพิเศษไหม
จริงๆคือ basic เลยนะครับเพราะว่าเหมือนว่าแบบตอนเราเราเล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็เริ่มแบบ
อือหือ
อืม
เล่นแบบ trick นู้น trick นี้มาเรื่อยๆแต่จริงๆ
อ่า
basic ตีคอร์ดลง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 อย่างเดียวเนี่ยแหละ
อ๋อเรื่องของอ่า groove เรื่องของจังหวะเนี่ยเพราะกีตาร์บางทีหลายคนจะไปฝึกเรื่องของสเกลเรื่องของอะไรซะมากกว่าลืมนึกถึงจังหวะใช่ไหมแล้วก็เล่นไม่ตรงกับกลองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ตีให้เท่ากันยังไงใช่ อ่าใช่ ใช่ครับผม หรือว่าบางทีก็เป็นแค่ dynamic ครับผมเล่นให้เท่ากันให้หมด
อ่า อืมอืม
ก็จริงๆก็เนี่ยเหมือนมานั่งมานั่งฝึกใหม่ตอนอัดกับพี่พลเนี่ยซึ่งก็ได้ประโยชน์มากจริงๆพอหลังจากเริ่มเริ่มได้แล้วแรกๆก็พยายามมาฝึกเองต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม
อืม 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 โอ้โหผมว่าหลายคนน้องๆแบบเฮ้ยทำไมที่นี่ดักบาร์ไม่ทำเป็นแบบว่าศูนย์ฝึกไปเลยเดี๋ยวมีน้องๆมาฝึกบ้างอะไรเงี้ยนะพี่
ถามถามถึงร้องมั่งเคี่ยวไหมครับเกี่ยวกับเรื่องร้อง
ครับ เพลงนี้เหรอครับเพลงนี้จริงๆแล้วเพลงนี้อัดเร็วมากครับเพราะว่า
ครับ
อืม
เหมือน feel แบบเหมือนเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วแบบโอเคพี่พลอัดเข้ามาอัดเลย
อืม
ฮะ
อืม
เหมือนแบบมันมี
อ๋อเล่นงานเสร็จแล้วเข้ามา
feel อยู่ใช่มีงานเสร็จแล้วอัดเพลงนี้เลยอะไรเงี้ย
อ๋ออารมณ์มันยังค้างอยู่อย่างงี้ใช่ไหมฮะ
คือเราก็ ใส่ไปตามที่เรา
จริงๆแล้วถนัดเพลงเร็วมากกว่าหรือเปล่าหรือก็ไม่แน่ใจ
ผมไม่แน่ใจจริงๆอันนี้ผมไม่ผมว่าอาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อืม เพียงแต่ว่าเพลงนี้เร็วกว่าเพลงที่แล้วอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับแต่วิธีการร้องก็เหมือนเดิมอะครับครับผม
อืมแต่ก็ อืมฮึอืมพี่พลเป็นคนคุมร้องเอง
ใช่ครับก็คุมเอง
และสำหรับเพลงนี้ครับเรามีส่วนร่วมยังไงบ้างครับแต่ละคนได้เรียบเรียงเองไหมหรือว่าเห็นพี่พลบอกว่าเป็นเพลงที่เรามีอยู่แล้วแล้วมาทำใหม่อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผมเพลงนี้จริงๆนี่แต่งมาก่อนไกลแค่ไหนคือใกล้นะครับผมไอตัว
ครับ
อ๋อ
ตัวเรียบเรียงเนี่ยเราเคยเรียบเรียงเพลงไว้ก่อนแล้วก็พี่เนมอ่ะได้ยินเสร็จปุ๊บเขาบอกอยากทำเมโลดี้เพลงนี้ก็เลยเอาไปทำทำนอง
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็เหมือนเป็น demo ทิ้งไว้นะครับยังไม่ได้เขียนเนื้อจนกระทั่งเนี่ยพอเรารู้สึกว่าเพลงที่สองเราอยากจะปล่อยเพลงเร็วบ้างครับผม
อืม อืมอืม อ่าให้มันคึกคักบ้าง
ใช่ก็เลยเนี่ยหยิบเพลงตัวนี้มา develop ใหม่แล้วก็เขียนเนื้อลงไป
อืมก็มีการปรับเรื่องของ
ใช่ครับ ก็เป็นที่มา
sound วิธีการเล่นของกีตาร์อะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วเมโลดี้ยังคงเดิม
ใช่ครับผม
ก็คล้ายๆเดิมครับผม
อืมเนื้อก็คือเขียนเองด้วยป่ะครับ
เขียนเอง
ใช่ครับผมเขียนเองครับ
โอ
อย่างซิง้เกิลหน้านี่พอจะแง้มๆให้ฟังสักนิดได้ไหมว่าเป็นเพลงเร็วช้ายังไงอะไรแบบไหน
งามได้เป็นเพลงไม่เร็วครับ
ไม่เร็ว
<laughs> ไม่เร็วครับ
แต่ก็ไม่ช้า
ช้าเลย
อ๋อเพลงช้านั่นเองนะครับแหม แง้มกันซะเออถ้าเราติดตามดูรอติดตาม
ไม่นานเขาบอกไม่นาน
ไม่นาน
ดูนะฮะ
ครับอืม
ครับ
รับรองว่าเพราะแน่ๆเพราะเลยใช่ไหมครับ
เพราะครับเพราะแน่ๆครับแล้ว
เพราะแน่นอนเพราะติดหู
เพราะเพราะครับ
ก็แล้วก็อีกอันอีกงานได้อีกอันหนึ่งก็คือมีเรามีไกลแค่ไหนคือใกล้เรามีแตกต่างเหมือนกันเพลงที่สามก็เป็นลายเซ็นคล้ายๆกันเนี่ยแหละครับผม
แน่นอนอ่ะ อืม อ
โอเค
เตืรียมตื่นเต้นต่อได้
มใครที่ชอบเรียกว่าใครที่ชอบเพลงสไตล์แบบ
อย่า
Getsunova ต้องรอเพลงนี้เลยนะฮะ
อย่าเพิ่งบอกมากกว่านี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ให้เขาให้เขามา
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น อืม
บึ้มเดียวของเขาเลยดีกว่านะครับอ่ามาถึงช่วงท้ายแล้ว
ครับ
อยากให้ฝากผลงานหน่อยครับผม
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเราเลยเพลงชื่อว่าแตกต่างเหมือนกันที่เราเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้เลยครับผมก็
ครับ
หลายๆคนอาจจะรู้จัก Getsunova ในโหมดเพลงช้าและจากเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้นะครับเราอยากจะทำความรู้จักกันใหม่สักรอบนึงในโหมดเพลงเร็วครับผมก็เป็นเพลงที่เราตั้งใจทำกันจริงๆครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับแตกต่างเหมือนกันครับผม
ครับผมช่องทางการดาวน์โหลดนะครับ
มีรหัสดาวน์โหลด Facebook อะไรอย่างงี้
ครับผมก็เพลงทั้งหมดของพวกเราก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามครับศูนย์หนึ่งสองแปดครับผมมาโทรออกครับ
แล้วถ้าอยากจะไปดูโชว์จะตามตารางที่ไหนยังไงครับ
facebook dot com slash thegetsunova นะครับ แล้วก็ Twitter at getsunova Instagram at getsunova ครับ
เอาละครับแล้วก็นี่ก็คือศิลปินอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองมากๆยังไงฝากไว้ด้วยละกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี